ดีครับดีดีต้อนรับเข้าสู่รายการทุบข่าวนุ่มครับทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ช um. ัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสกากรสังคมบ้านที่คุณเองไม่จําเป็นที่จะต้องรู้จักครับผมชานบ้านชานเมืองครับวันนี้มาเจาะข่าวแบบว่าท่องเที่ยวั่วไทยเปิดประเทศแล้วแต่ทําไมคนไทยถึงยังบินออกนอกประเทศไปเที่ยวไกลถึงยุโรปกันนะนั่นหมายความว่าเราทําการบ้านแบบไหนยังไงกันแน่หรือไม่อย่างไรหรือยังไง มาตามข่าวกันดีกว่าครับข่าวบันเทิงในวันนี้นะครับไปอีกรายครับคู่รักคนดังบกมือราเมืองไทยมุ่งสู่สวิตเแลนด์น้องยุโรปต้องมาแล้วนี่คือ,อขึ้นสเตตัสกันแบบนี้เลยนะครับแต่งงานเริ่มต้นใช้ชีวิตกันมาร่วมปีแล้วนะครับสำหรับคู่รักปั๊ปโปเตโตหรือพัชชัยพักดีสู่สุขและใบเตยสุวพิษครับ และตอนนี้สถานการณ์โควิด1นนะครับในหลายประเทศทำให้ล่าสุดคู่รักปั๊บและใบเตยนั้นตัดสินใจบินออกนอกประเทศในรอบ2ปีจัดทริปเที่ยวไกลถึงยุโรปโดยหนุ่มปั๊บนะครับได้เผยภาพสวยๆพร้อมข้อความถึงแฟนๆว่าท่องโลกสักพักครับจะนำภาพงามๆมาฝากให้ได้เลยครับแล้วก็มีแฮชแท็กนะครับเที่ยวมั่ว ทั่วยุโรปแล้วก็แฮชแท็อีกนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ h ฮชแท็อีกนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษเช่นกันครับเป็นนามสกลุลคือพระชัยพักดีสู่สุขนั่นเองครับขณะที่สาวใบาเตยเล่าว่าวาบแล้วฮะได้ออกมาประจนภพาอีกครั้งครับในรอบเกือบ2ปีและเป็นทริปเที่ยวยาวนานที่สุดตั้งแต่เคยออกเดินทาง ซึ่งบังเอิญตรงกับวันครบรอบแต่งงานพอดีด้วยแน่นอนว่ามี v ีล็อท่องเที่ยวมาให้ดูแบบยาวๆกดติดตามช่องนะครับแล้วก็มีช่องส่วนตัวของเขาอีกด้วยนะครับสุวพิษนะสุวพิชชันะร,รอได้เลยวันนี้ก็ลงคลิปใหม่นะจ๊ะแล้วก็มีแฮชแท็กนะครับสุวพิเคชันนะครแล้วก็แฮชแท็กเที่ยวมั่ว ทั่วยุโรปเจ้าตัวแฮชแท็กนี้าทางจะเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากในยุคสมัยโซเชียลมีเดียนี้กันเลยทีเดียวนะครับถ้ามกลางแฟนๆนะครับแห่คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันสบายกันสนันเลยแบบนี้นะครับน้องยุโรปต้องมาแล้วนะนี่คือแคปชั่นที่น่าสนใจทีเดียวครับอันนี้ก็เป็นสื่อโฆษณาของไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะอันนี้เป็นภาพครับนี่น,นีครับภาพ ภาพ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 นะภาพสวีทสวีวีวีกันเลยนะครับโอ้โหก็น่าอยู่เลยครับแต่ถ้าเกิดในเมืองไทยนั้นเรามาจัดทริปกันแล้วก็ยกระดับคุณค่าของเมืองไทยขึ้นให้คนไทยรู้สึกว่าเออเมืองไทยนี่มีคุณค่าจริงๆเลยก็คงจะดีไม่มากก็น,น้อยครับดูสิครับแม้แต่การเดินทางก็ยังดูมีคุณค่าทรงคุณค่าเลิศเลยนำมาแชร์นำมากดไลค์กันต่อได้อย่างสบายๆเลยนะครับ วิวชูทัศน์แบบนี้ครั้งหนึ่งผมยังไม่เคยไปเลยแล้วนี่เสียดายเหมือนกันมีเงินก็จริงครับแต่ว่าไม่ค่อยมียจุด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 ,จด,จด,จดก็เลยไม่ได้ไปรล้วจริงแล้วไม่ค่อยมีความคิดเท่าไหร่ที่จะไปนะครับอ่ะโอเคครับเอาเป็นว่าถือว่าเป็นช่วงกับตะลับชีวิตเช่นกันช่วงนี้ก็คงจากการท่องเที่ยวเพื่อสแสวงหาสินค้ามาขายแล้วก็เดินเส้นทางในการที่จะนําสินค้าไปฝากขายตามแต่ต่างๆที่ผมนําไว้นําเสนอไว้กับชีวิตตัวเองตอนนี้มาดูเขาเที่ยวยุโรปกันดีกว่านะเอาล่ะ แป๊กเข้าเรื่องจากส่วนตัวแป๊กเข้าเรื่องของดารา2คนนี้เรียกว่าคู่รักคู่นี้กันต่อดีกว่าครับมาดูแางแคปชั่นต่างๆหรือว่าสเตตัสต่างๆที่นะครับสำหรับบรรยากาศเหมือนกับช่วงฤดูใบไม้ร่วงในต่างประเทศในยุโรปเลยทีเดียวและนี่ครับดูสิดูสิโอ้โหแม้แต่วิวทิวทันในการรอรถไฟแคปชั่นแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับที่จะดูสวิซอว,สสว,สสวไม่ได้ตอนนี้นะดูสิ โอ้โหสกายวอล์กแบบนี้ครับเป็นเรื่องดีๆมากเลยถ้ามีลิงเนี้ยก็ดีนะบูนสกายวอล์กว้าวบูนสกายวอล์กบูนสกายวอล์กมาบูนมังกี้สกายวอล์กเป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยผมแล้วสอดแทรกเรื่องส่วนตัวเข้าไปเยอะแยะนั่นแหละอันนี้คือวิวทิวทัศน์ครับเป็นสกายวอล์กอีกมุมหนึ่งนะครับที่ดีจริงๆครับถ้าพูดถึงนะครับเรามีวิวทิวทัศน์สำหรับเดินชมนะครับวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับแล้วก็มีหมูลิงออกมาบินชิคกี้พายนะครับ มากมายทีเดียวก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับมาแคปชั่นนี้ครับกับสาวใบเตยน่ารัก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 ตารักจริงๆนะครับยังอยู่วัยสาวสวยน่ารักไม่พอยังมีนะครับน้ำใจเมตีในการเดินทางเที่ยวแล้วก็แชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้กับนะครับสาวกอีกด้วยนี่นะครับหวานหวานกันแบบนี้ แฟนๆครับก็คงจะชื่นอกชื่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวแม้จะไม่ได้ไปเที่ยวกับเขาแต่ก็เหมือนกับได้ทัวร์ไปกับเขาด้วยครับจบทริปนี้สำหรับทุบข่าวนุ่มในช่วงข่าวบันเทิงต้องบอกว่าทุบข่าวให้นุ่มฟังข่าวให้ชัดกับรายการทุบข่าวนุ่มโดยบ้านสากลสังคมครับและผมฉันด้าน,นเมืองครับหมดทริปนี้จากลากันไปก่อนทริปหน้าว่ากันใหม่ครับสวัสดีสวีดัสครับผม